เกาะกงป่วนแตกค่ะ เขมรหนีลงใต้อลหม่าน รัฐปล่อยเฟกนิวส์ แห่อพยพวุ่น รถติดฉิบหายทั้งเมืองค่ะ ชาวกัมพูชาในจังหวัดเกาะกงค่ะ หนีออกจากจังหวัดเกาะกงกันวุ่นเลยค่ะ เนื่องจากพื้นที่บริเวณดังกล่าว มีการสู้รบอย่างหนักในชายแดนจังหวัดตราดเกาะกงค่ะ สืบเนื่องจากกองทัพเรือไทย เปิดแนวรบใหม่ในพื้นที่หาดเล็กเกาะกง เนื่องจากที่ฝ่ายกัมพูชาได้พยายามยิงโจมตีใส่เรือรบหลวงของไทย จากนั้นเรือรบหลวงจึงได้ทำการตอบโต้กลับทันทีค่ะ ด้วยการระดมยิงปืนเรือจากทะเล เข้าถล่มชายฝั่งเกาะกง การโจมตีทางทะเลนี้ มุ่งเป้าทำลายฐานปืนใหญ่ของทหารกัมพูชาจำนวน สี่ ฐาน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เกาะยอ บ้านปากคลอง จังหวัดเกาะกงของกัมพูชา การโจมตีดังกล่าวมีขึ้นภายหลังที่กองทัพเรือตรวจพบความเคลื่อนไหวทางทหารของกัมพูชาที่อาจเป็นภัยต่อฝ่ายประเทศไทยค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา พลเรือตรีปารัตน์รัตนชยพันธ์ โฆษกกองทัพเรือชี้แจงปฏิบัติการด้านความมั่นคงทางทะเล โดยเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้ามืดข่าวของวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม ระยะเวลาประมาณตีหนึ่งถึงตีสาม ทัพเรือภาคที่หนึ่ง ได้เปิดยุทธการประจวบคีรีขันธ์ประจันคีรีเขต โดยมอบหมายให้หมวดเรือเฉพาะกิจพิทักษ์อ่าวไทย ดำเนินการปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายฝั่งอ่าวไทยค่ะ โฆษกกองทัพเรือเนี่ยระบุว่าการปฏิบัติครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อลดทอนและลิดรอนขีดความสามารถของทหารฝ่ายกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดเกาะกง โดยพุ่งเป้าไปที่ที่ตั้งทางทหารบนเกาะยอค่ะ ซึ่งจากข่าวกรองและการตรวจการนะคะ พบว่าเป็นที่ตั้งของฐานปืนใหญ่จำนวน สี่ กระบอก ที่มีระยะการยิงครอบคลุม ถึงพื้นที่ชุมชนบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบ และเป็นที่ตั้งของหน่วยทหารไทยค่ะ หมวดเรือเฉพาะกิจพิทักษ์อ่าวไทย ได้ควบคุมพื้นที่ทางทะเลค่ะ และทำการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่ตรวจพบ เพื่อยับยั้งภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคง และประชาชนชาวไทย อย่างไรก็ตามค่ะ ฝ่ายกัมพูชาได้มีการตอบโต้กลับมาทันที จนกระทั่งเวลาตีสองครึ่ง กำลังทางเรือของฝ่ายไทยได้ยุติการโจมตี และถอนกำลังออกจากพื้นที่ กองทัพเรือได้ยืนยันหนักแน่นนะคะ ว่าการปฏิบัติการดังกล่าว เป็นไปเพื่อการป้องกันตนเองตามหลักกฎหมาย และแนวปฏิบัติสากล โดยเน้นย้ำว่าเป็นสิทธิในการป้องกันตนเองค่ะ ซึ่งใช้กำลังเท่าที่จำเป็น และได้สัดส่วนต่อภัยคุกคามที่ตั้งทางทหารนั้นๆ และกองทัพเรือยังคงยึดมั่นในการปกป้องอธิปไตยค่ะ และความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ ล่าสุดวันนี้ค่ะ เพจอาเซียนมองไทย ได้โพสต์ภาพชาวกัมพูชาในจังหวัดเกาะกง พยายามหนีออกจากจังหวัดเกาะกงค่ะ เนื่องจากพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีการสู้รบอย่างหนักในชายแดนจังหวัดตราดเกาะกงค่ะ รวมถึงจังหวัดโพธิสัตว์ที่อยู่ติดกับจังหวัดเกาะกง ซึ่งเพิ่งถูกทำลายสะพานใจจุมเนี้ยไปเมื่อวันก่อน ชาวเกาะกงจึงมุ่งหน้าลงไปใต้ค่ะ ไปยังจังหวัดพระศรีหนุ และบางส่วนอพยพไปยังจังหวัดกันดาลค่ะ และเข้าสู่เมืองกรุงพนมเปญ ซึ่งไม่ไกลมากนัก เพราะเป็นทางออกเดียวกันของจังหวัดเกาะกงที่อพยพ ทางเหนือเป็นจังหวัดโพธิสัตว์ที่เพิ่งถูกทำลายสะพานใจจุมเนี้ย และติดกับจังหวัดตราดของไทย จึงไม่สามารถอพยพขึ้นเหนือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นถนนเพียงเส้นเดียวค่ะ ที่จะพาพวกเขาออกจากจังหวัดเกาะกงค่ะ นอกจากนี้ทางเพจยังได้โพสต์ภาพชาวเขมร ยังมีการอพยพอย่างต่อเนื่อง แต่คราวนี้เริ่มลึกลงไปทางใต้ ภาพจากอำเภอเสรีสนาม จังหวัดเสียมราฐ ทั้งนี้จังหวัดเสียมราฐไม่ได้มีการติดชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ชาวเขมรเริ่มไม่มั่นใจในความปลอดภัย รวมถึงศูนย์อพยพในจังหวัดเสียมราฐเริ่มหนาแน่นแล้วค่ะ และมีข่าวภายในอันวุ่นวายกันเอง จนทำให้ชาวบ้านนั้นตื่นตระหนก ทั้งของภาครัฐที่พยายามปั่นข่าวความรุนแรง น่าสงสารโดนรังแก และเสียงซุบซิบนินทาจากชาวบ้านที่เริ่มหวาดกลัวค่ะ จึงมีภาพชาวเขมรอพยพไปทางใต้เพิ่มมากขึ้น คาดว่าจะมุ่งหน้าตามถนนหลวงหมายเลขหก ลงไปต่อที่จังหวัดกำปงธง กำปงจาม กันดาร และสิ้นสุดที่เมืองกรุงพนมเปญค่ะ ปัจจัยที่สำคัญมากตอนนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เขมรตื่นตระหนกกันเองจากข่าวภาครัฐและข่าวชาวบ้าน สอง ค่ะ ศูนย์อพยพที่ใกล้ชายแดนเริ่มเต็ม หนาแน่น ต้องอพยพลงใต้ สาม ค่ะ เสบียงอาหารน้ำดื่มของบริจาคคนเยอะวุ่นวายไม่เพียงพอ ข้อที่สี่ค่ะ อาชีพทำมาหากินตอนนี้คนจำนวนมากไร้งานไร้อาชีพ และข้อที่ห้า เงินเก็บทั้งชีวิตที่ต้องนำออกมาใช้ในยามสงคราม เริ่มลดลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ